เจ้าแม่ชื่ออะไรเจ้าคะ มดเต็มเลยนะ
เด้อเจ้าพ่อโพนปลวก ยามมื้อนี้ผู้ขาสิขอโชคลาภลอยกับธูปเสี่ยงทายที่สถานแห่งนี้ ก็ขอให้ปังๆเฮงๆเด้อ ขอให้เข้าแตกสามตัวสองตัวให้เสียงดังก้องกังวานแล้วก็ให้ทางช่องเพิ่นที่เพิ่นมาถ่ายทำมื้อนี้ก็ขอบุญบารมีของพญาจอมปลวกหรือว่าหลวงพ่อปู่อุดมหรือว่าเจ้าที่เจ้าทางอยู่สถานแห่งนี้ภูมิเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าเจ้าแม่ตะเคียนทองให้พรแก่หมู่เพิ่นขอให้หมู่เพิ่นได้มีคนติดตามหลายๆเป็นพันๆพันๆแสนๆล้านๆคนขอให้ตัวเลขของงวดสิฮอดนี่ขอให้แตกเข้าสามตัวสองตัวก็ขอผู้ขาขอเด้อเพราะว่าทางช่องเพิ่นมาก่อนผู้ขาก็ขอให้ทางช่องเพิ่นแล้วก็ขอให้หลวงพ่อปู่อุดมหรือว่าเจ้าพ่อโพนปวกหรือว่าเจ้าพ่อมุจลินหรือว่าแม่ตะเคียนทองเด้อให้หมู่เพิ่นให้ได้เสียงดังก้องกังวานคือกันกับปู่นี่ล่ะ เอาบัดที่นี้เด้อปู่ผู้ขาสิเสี่ยงโชคกับธูปนี่ให้ปู่หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าเจ้าพ่อโพนปวกหรือว่าพ่อปู่หลวงอุดมเฮาให้กับตัวเลขกับธูปเสี่ยงทายอยู่ข้างหน้าของผู้ขาเด้อสาธุสาธุโอ้แห้งคัก
อืม
แห้งย่างแทบอะไรเลยมามาจุดให้ได้แห้งแห้งค่ะแห้งแห้งยอมรับยอมรับแห้งเลยยอมรับยอมรับตั้งแต่ซ้ำนี้ผู้ขาก็ยอมรับค่ะยอมรับผู้ขามาดีเด้อบ่ได้มาลบหลู่บ่ได้มาบ่ดีมีจุดประสงค์ที่อยากให้เสียงดังก้องกังวานเนาะค่ะอยากแล้วก็อยากให้สร้างชื่อเสียงให้ได้เฮผู้ขาบ่ขอหลายเด้อค่ะผู้ขาสิมาทำพิธีหรือว่าผู้ขาสิมาเฮ็ดกะว่าได้เฮียนได้ซ่านของปู่แล้วแล้วก็ได้ตัวหุ่นแล้วก็บริวารพร้อมกับชุดกับผ้าไหมที่พ่อปู่ขอผู้ขาไว้ผู้ขาก็สิบ่ได้มารบกวนผู้ขาสิขอเฮ็ดแค่นี้ผู้ขาขอสามเที่ยผู้ขาสิเฮ็ดพิธีสามเที่ยก็ขอให้พ่อปู่เจ้าที่เจ้าทางอยู่สถานแห่งนี้จงประทานพรให้นี่ก็คือว่าผู้ขาสิว่าเป็นงวดแรกเนาะค่ะเนาะขอว่าให้เป็นงวดแรกขอบุญบารมีของพ่อปู่โพนปวกจอมปลวกหรือว่าพ่อปู่มุจลินนคราชหรือว่าเจ้าแม่ตะเคียนทองจงประทานพรให้กับข้าพเจ้าแล้วก็ไฟฟ้าบริวารสาธุโอ้อยู่ซื่อๆสั้นแบบบึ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 บใช้ละถูกจุดละบ่แห้งค่ะแห้งแห้งยอมรับแห้งแห้งแห้งอยู่หลักกิโลยังบ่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 อยู่นี่จนแบบไม่ล่างตานแทบแบบ
หมดหมดหมด ถอยถอยไปหมดอยู่ทางนี้
ข้าจะไป พระเจ้าเรือนของข้า
เจ้าเรือนที่ไหนเจ้าคะ ทางโน้น ทางข้าเจ้าข้าเจ้าค่ะ
พวกเจ้ามาประการใดเล่า
เจ้าย่ามีอะไร เจ้าย่ามีอะไรไหม เครื่องอะไรไหม
ข้าแม่ตะเคียนทอง
เจ้าแม่ตะเคียนทอง
ข้ารอมานานแล้ว วันนี้ข้าดีใจ
โอ้คนดีใจดีใจตะเคียนมาก่อนพูด
ข้าดีใจ
คนดีใจแห้ง
ข้าดีใจ
ดีใจคนใดแม่มาฝากคน
ที่ข้าเห็นร่าง แล้วได้เข้ามาประทับร่าง ข้าดีใจ พวกเจ้ามีอันใดเล่า
ลูกหลานก็มีแต่สองตัวสามตัวที่จะมาขอแม่แล้ว
เออ ก็อยากได้ของขวัญจากเจ้าย่าแหละ
ปัน
เจ้าย่าโปรดฝ่ายลูกหลานด้วยเจ้าค่ะ
ข้าแม่นางตะเคียนทอง
แม่นางตะเคียนทอง ชื่ออะไรเจ้าคะ
สบายแก้ว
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 อันนั้นเป็น พี่ของข้าสบายเงินสบายทอง
สบายเงินสบายทองสบายแก้ว
แล้ว
สาม สบายแก้ว
อีกท่านหนึ่ง สบายช่อฟ้า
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 สีนาง
สีพระนาง
พวกเจ้ามีอันใดเล่า ถึงได้มาหาพวกข้า
ก็จะมาขอพึ่งใบบุญบารมีเจ้าย่าเจ้าปู่เจ้าย่านี่ละเจ้าค่ะ โปรดภัยลูกหลานด้วยนะเจ้าค่ะเจ้าปู่เจ้าย่าอยากได้อะไรก็จะได้ดังสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้ทีนี้
ตัวสีงามก็สิหามาให้ตัวสี
ข้าอยากจะได้ชุดไทยของข้า
อืมจะจึงเดียบ
อยากจะได้สบายสวยๆ
แต่ก็สิได้อยู่แต่ขอ
ให้ได้สามตัวนะเจ้าค่ะเจ้าย่าจะได้ซื้อมาให้ครบทุกพระองค์นะเจ้าค่ะ
ข้าก็ให้ไปแล้ว แล้วยายเล่าจะเอาอะไรอีก
ให้ตอนไหน
ให้ตอนไหน
ให้ตอนไหนแล้วเจ้าย่าหลานยังไม่รู้เลย
ตอนไหน
ให้ตอนไหนแล้วเจ้าย่า
ตัวไกลปานนี้กับเพื่อนมาเนาะที่มันซาหามันลือนั่นเปียงเนาะ
หลานยังไม่รู้เลยเจ้าค่ะ
ให้ตอนใด
ให้ตอนไหนเนาะเจ้าย่าเนาะ
ถามเพิ่นเบิ่งเพิ่นให้ตอนใด
ถามแล้ว
มื้อใด
ถ้าพวกเจ้าได้แล้วจะเอาอันใดให้กับข้า
แล้วเจ้าย่าจะเอาอะไรก็ได้เจ้าค่ะถ้าได้แล้ว
สาม สี่พี่น้องของข้า
เจ้าค่ะ
มันไม่ยากเลยสำหรับโชคลาภ
เจ้าค่ะเจ้าย่าตรงๆนะเจ้าค่ะ จะได้เลยทุกพระองค์ ปากกา มีปากกาแล้วสมุด
มีบ่มีบ่มีแต่คนบ่
มีบ่นะ
มา แผ่นใหญ่ๆนะ
เอาปากกาก็สมุดเพิ่นเนาะ
นี่สีที่เป็นชัดเจน
อิทธิฤทธิ์ของท่านแรง อย่าเพิ่งเข้าใกล้ข้าได้หรือไม่ท่าน
ได้เจ้าค่ะ
เจ้าปู่
นี่เจ้าค่ะ
ข้าขออยู่ตรงนั้นก่อน ให้ข้าประทับร่าง ข้าขอ
เจ้าปู่เจ้าปู่อย่าเพิ่งเข้ามานะเจ้าค่ะ
ข้าขอ
เจ้าปู่อย่าเพิ่งเข้ามานะขอ
โอเคก่อนเนาะ
ขอพระแม่ ขอพระแม่ประทับร่างแป๊บหนึ่งนะเจ้าค่ะเจ้าปู่อย่าเพิ่งเข้ามานะเจ้าค่ะ เจ้าปู่ เจ้าย่าให้ ไทยเจ้าย่า
สามเก้าห้า
สามหนึ่งห้า
สามหาโชคมาพูดได้จ้ะ
เล่าเล่าก็คัก ผู้เฒ่าจะเข้า ผู้เฒ่าจะเข้าเขียนจังซี่
ปู แมนบุกเคยเห็นที่เขาก็แบบ
หนึ่งตัวไทยนะ
อะไร สามหนึ่งห้า
ตัวไทยเข้าใจไหม
ตัวไทยเนาะ
เออ
ปูมีสามสองตัวบ่มีปู
สองตัวบ่มีหมอ
กับสามนี่เลย สามหนึ่ง
เพิ่นให้อยู่สองตัวเพิ่นก็สิให้
ห้า
ขอสองตัวเพิ่นนะเผื่อ
สองตัว
อันนี้
สองตัว
สองตัวเพิ่นเลยนะครับ
เจ้าย่าขอสองตัว
อยากขอสองตัวน้ำจ้ะ
สองตัวด้วยเจ้าค่ะเจ้าย่า
จะได้ซื้อลอตเตอรี่ได้ครับ
เออจะได้ซื้อลอตเตอรี่ด้วยเจ้าย่า สองตัว
ว่า
ล่าง
ผมจะได้ขอมาหรือเปล่าสองห้าสอง สอง สองครับ
โอ้ยไอ้ข้า โอ้ยอย่าเพิ่งทำร้ายข้า
เจ้าปู่อย่าพึ่งเจ้าปู่อย่าพึ่งนะ
ข้าขอ
ขอลูกหลานด้วยเถิด
เอาพูดโปรดใช้ลูกก่อน
โอ้โห
ใช้ท่านไว้เด้อ
โปรดขายโปรดขายร่างด้วยเถิดเมตตาด้วยเถิดขอด้วยเถิด
ข้าขอ ข้าแค่อยากได้
ก็บอกปู่ดูหมด
สบาย ผ้าสบายที่สวยงามแค่นั้นเอง
อยากไปพาสบายสวยงาม
ข้ามีให้กับพวกเจ้าได้
ไม่ ไม่ให้สามตัวให้สองตัวล่าง
อืม
ตรงนี้นะเฮงมาก
อืม ลิ้นอยู่สถานแห่งนี้ หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางเด้อบัดทีนี้เด้อ มาเบิ่งลูกหลานเอาผลหมากรากไม้เซ่นไหว้ให้กับท่าน ขอให้ท่านจงได้ให้โชคให้ลาภร้อยแก่ลูกศิษย์ลูกหาว่าขออัญเชิญปู่เด้อปู่เด้อมาประทับร่างเด้อบัด สาธุสาธุ
น้ำมันดีด้วยปูด้วย
ลูกหลานมาดีบ่ได้มาลบดูเด้อ
ขอโชคลาภ
โอ้ยคือปักบ่ได้
มีคนใจบุญเรื่องปูมามา
คือปักบ่ได้เนาะ ปักยาก ปักยาก <laughs> แข็ง
ที่
สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าพ่อพ้นปัว ยามมื้อนี้ผู้ขาสิขอ
ตัวไหนแชร์มาส่อง
โชคลาภลอยกับธูปเสี่ยงทาย
ชมกัน
ที่สถานแห่งนี้ ก็ขอให้ปังๆเฮงๆเด้อ ขอให้เข่าแตกสามตัวสองตัวให้เสียงดังก้องกังวานแล้วก็ให้ทางช่องเพิ่นที่เพิ่นมาถ่ายทำมื้อนี้ก็ขอบุญบารมีของพญาจอมปลวก หรือว่าหลวงพ่อปู่อุดม หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางอยู่สถานแห่งนี้ภูมิเจ้าที่เจ้าทาง หรือว่าเจ้าแม่ตะเคียนทอง ให้พรแก่หมู่เพิ่นขอให้หมู่เพิ่นได้มีคนติดตามหลายๆเป็นพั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 นแสนแสนล้านล้านคน ขอให้ตัวเลขของงวดสิฮอดนี่ขอให้แตกเข้าสามตัวสองตัวก็ขอ